วันนี้วันที่2แล้ว แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเลยวันนี้ทั้งวันเพราะว่า ไม่ว่าง แล้วก็วันนี้อากาศเย็นก็เลยไม่ได้อัด แล้วก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมาทำ ภารกิจล่าอิจิมะกันก็คือเราจะไปหานิตยสาร เดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ ไปที่หนึ่งแล้วเขาบอกว่าไม่มี ไม่รู้ที่นี่จะมีหรือเปล่า เราต้องไปชั้น5ไปกันดีกว่า เจอไหมมาลุ้นกันนะคะ ก็คือตอนนี้อยู่คนเดียว ก็เลยจะไปหาอิจิมะกัน ทุกคนเราถึงร้านหนังสือแล้วเราอยากจะบอกว่า ตอนแรกอะเราถามเขาว่ามีไหมเราเปิดรูปให้เขาดูเลยเขาบอกว่าโอ้ sorry คือแบบไม่มี แล้วเราก็เลยเดินมาตรงนี้เว้ย เดินมาโซนนี้เป็นโซนพวกแบบนิตยสารดาราญี่ปุ่นอะสรุป เราเจอเล่มสุดท้ายคือแบบรักนำทางเรามาเจอกัน คือของคนอื่นก็ดีนะ มีเคนโตะด้วย มีแบบเคนโตะ มีริวเซ เนี่ย เสื้อเราต้องถือกล้องด้วยนะ มีนี่ มีริวเซ มีแบบ นี่ก็ริวเซเหมือนกัน มีไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวนะ นี่ ที่เล่นมาร์คไรเดอร์ เราดูไง คือแบบ แกรักนำทางเรามาเจอเนี่ย ตอนแรกเรากะว่าแบบ ถ้าวันกลับไม่มีจริงๆเราจะซื้อเคนโตะแหละ เพราะเราก็รักเคนโตะเนี่ย เราเล็งเล่มนี้ไว้ แต่ร้านนี้ไม่มีมาสกิ เอ้ยไม่มีซูดะเหมือนกันหาไม่เจอ